สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดโดยผมสุระนวลประดิษฐ์กันอีก อี พี หนึ่งนะครับ อี พี นี้ชวนมาตอบ ยี่สิบ คำถามเปิดโปงตัวตนของคุณนะครับ ว่าคุณเป็นคนที่หลงตัวเองหรือว่าเป็นพวก Narcissist หรือเปล่านะครับ ทุกวันนี้ความรู้ทางจิตวิทยาเป็นเรื่องที่เปิดเผยและก็เข้าถึงง่ายกว่าเมื่อก่อนมากนะครับคำว่า Narcissist หรือว่าพวกคนหลงตัวเองกลายเป็นคำศัพท์ที่พูดถึงกันเยอะมากบนโลกโซเชียลนะครับ มีมีม มีบทความ มีคำแนะนำมากมายนะครับ แต่ว่าคำถามสำคัญก็คือ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าคนหลงตัวเองจะมีแต่คนอื่นเท่านั้นที่มีอาการนี้ที่เป็นโรคนี้ แล้วตัวเราล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราเองนี่แหละเป็นคนหลงตัวเองเสียเองหรือเปล่านะครับ หรือว่าเรากำลังหลงอยู่ในภาพลวงตาของความดีที่เราสร้างขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองนะครับ อี พี นี้จะพาคุณมาย้อนสำรวจตัวเองผ่านคำถามที่อาจจะเจ็บปวด แต่ว่าตรงไปตรงมา เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าตัวเราเองนั้นเป็นคนแบบนั้นหรือไม่ และถ้าใช่เราจะทำอย่างไรกับความจริงนั้นได้บ้างนะครับ คำถามที่จะบอกได้ว่าคุณเป็นคนหลงตัวเองหรือเปล่าข้อหนึ่งก็คือ คุณรู้สึกเห็นใจเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้จริงๆไหม การมีความเห็นอกเห็นใจหรือว่า empathy ก็คือรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการแกล้งทำเป็นเข้าใจเวลาที่คนอื่นเจ็บปวด คุณอาจจะต้องกลับมาสำรวจจิตใจของตัวเองสมัยนะครับ ว่าจริงๆแล้วคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ข้างใน ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีเท่ากับตัวคุณเองนะครับ คุณไม่สามารถที่จะหลอกตัวเองได้ คุณอาจจะหลอกคนอื่นได้ แต่ว่าหลอกตัวเองไม่ได้นะครับ คนที่มีบุคลิกหลงตัวเอง มักจะขาดความสามารถในการเชื่อมโยงทางอารมณ์จริงๆกับคนอื่นนะครับ พวกเขาอาจจะพูดคำว่าเสียใจด้วยนะ หรือว่าฉันเข้าใจคุณดี พูดอย่างคล่องเลยนะครับ แต่ว่าภายในใจจะไม่รู้สึกแบบนั้นเลย เหมือนกับการท่องบทในละครมากกว่านะครับ พวกเขาจะรู้สึกว่าเรื่องของตัวฉันเองสำคัญกว่า และก็เวลาที่เห็นคนอื่นมีปัญหา แทนที่จะเข้าไปช่วย พวกเขากลับรู้สึกดีที่อีกฝ่ายตกต่ำ เพราะว่ามันทำให้พวกเขารู้สึกดีกว่า หรือว่าเหนือกว่านะครับ ลองถามตัวเองตรงๆนะครับว่าเวลาที่มีเพื่อนมาเล่าปัญหาให้ฟัง คุณฟังด้วยใจจริง หรือว่าคุณแค่ฟังรอให้จบแล้วจะได้พูดเรื่องของตัวเองบ้าง เวลาที่เห็นข่าวสัตว์ถูกทำร้าย หรือว่าเห็นผู้คนเดือดร้อน คุณรู้สึกสะเทือนใจจริงๆไหม หรือว่าคุณแค่เลื่อนผ่านไปเฉยๆ ความเข้าใจในความเจ็บปวดของคนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ แต่ว่ามันคือหลักฐานว่าคุณยังไม่หลงเข้าไปอยู่ในโลกของตัวเองจนลืมความเป็นมนุษย์ไปนะครับ คำถามข้อที่สอง คุณชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นลับหลัง แต่ต่อหน้าแกล้งทำเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าดีกับเขาหรือไม่ นี่คือพฤติกรรมของคนที่มีความไม่มั่นคงในตัวเองอย่างลึกซึ้งนะครับ มนุษย์ทุกคนอาจจะเคยนินทาหรือว่าเคยพูดถึงคนอื่นในทางลบ แต่ว่าความต่างมันอยู่ตรงที่ว่าคนที่มีคุณธรรมจะรู้สึกผิดและมักจะไม่พูดนินทาคนอื่นซ้ำซาก หรือว่าทำจนเป็นกิจวัตรเป็นนิสัยที่ขาดไม่ได้นะครับ แต่ว่าคนที่มีแนวโน้มเป็นพวกหลงตัวเองหรือว่าพวก Narcissist มักจะใช้การนินทาเป็นเครื่องมือในการทำลายคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า และที่แย่กว่านั้นก็คือพวกเขาสามารถกลับไปยิ้มหวานให้กับคนที่ตัวเองเพิ่งสาดพิษใส่ได้ทันที ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน นี่คือเกมของการควบคุมลักษณะภายนอกหรือว่าภาพลักษณ์นะครับ พวกเขาสร้างตัวตนที่ดูเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่น่ารักต่อหน้าสาธารณะ แต่ว่าในจิตใจนั้นเต็มไปด้วยการตัดสิน การวิพากษ์วิจารณ์ และความอิจฉาริษยานะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันก็แค่เรื่องธรรมดาไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณเองก็เริ่มชินกับพฤติกรรมที่บั่นทอนจิตใจคนอื่น โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ อย่าลืมว่าความจริงใจคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การพูดลับหลังคนอื่นบ่อยๆ ไม่ใช่แค่การทำร้ายเขา แต่ว่ามันกำลังทำลายคุณเช่นเดียวกันนะครับ คำถามข้อที่สาม เวลาที่คนอื่นมีข่าวดี ทำอะไรได้ดี คุณอดไม่ได้ที่จะแซะ หรือว่าทำให้เขารู้สึกไม่ดี หรือว่าด้อยค่าความดีของพวกเขาแม้จะเล็กน้อยก็ยังดี ใช่หรือไม่ นี่คืออาการของความอิจฉาแบบซ่อนรูป ถ้าเวลามีใครได้ดี คุณจะรู้สึกหงุดหงิดเล็กๆอยู่ข้างใน และมักจะพูดอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนจะล้อเล่น แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการพยายามดึงเขากลับลงมาให้ต่ำลง นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเป็น Narcissist หรือว่าเป็นพวกคนหลงตัวเองนะครับ ตัวอย่างเช่น เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่ง คุณก็จะพูดหรือว่าตอบกลับไปว่าก็แค่โชคดีแหละ ไม่ใช่เพราะว่าเก่งหรอก หรือว่าเออ ระวังทำงานหนักจนสุขภาพพังนะ หรือว่าสมใจแล้วสิ ก็เห็นพยายามเหลือเกินนี่ ประโยคพวกนี้อาจจะฟังดูเหมือนไม่ร้ายแรง แต่ว่าในใจคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าทำไมชีวิตเขาถึงได้ดี แล้วฉันล่ะ นี่คือ pain point หรือว่าจุดเจ็บปวดที่สำคัญของใครหลายคนนะครับ เพราะว่าเราถูกสังคมปลูกฝังให้เปรียบเทียบ ไม่ใช่แค่กับคนอื่น แม้แต่กับตัวเองในอดีต คนที่มั่นคงในตัวเองจะรู้สึกยินดีเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เพราะว่าพวกเขาจะไม่รู้สึกว่าความสำเร็จของคนอื่นคือความล้มเหลวของเรา การยินดีกับคนอื่นอย่างจริงใจเป็นหนึ่งในทักษะสำคัญของคนที่เติบโตทางจิตใจนะครับ เพราะว่ามันคือการปลดปล่อยตัวเองจากวงจรของการเปรียบเทียบ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ไม่มีวันจบตลอดชีวิตนะครับ คำถามข้อที่สี่ คุณเปลี่ยนอารมณ์จากคนดีเป็นคนโหดร้ายได้ภายในไม่กี่วินาทีโดยที่ไม่มีเหตุผลหรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงอารมณ์แบบสุดโต่งโดยที่ไม่มีเหตุผลชัดเจน อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังโยนความไม่มั่นคงในตัวเองนั้นออกไปใส่คนรอบข้างนะครับ บางคนตื่นมาวันหนึ่งแล้วอารมณ์เสียไม่อยากพูดกับใครทั้งที่เมื่อวานยังหัวเราะเฮฮาดีอยู่เลย วันรุ่งขึ้นก็อาจจะกลับมาเป็นคนที่จิตใจดีอีกครั้งหนึ่งวนไปเรื่อยๆ เหมือนคนที่ไม่สามารถที่จะควบคุมโลกภายในของตัวเองได้ และที่แย่ก็คือพวกเขาไม่ได้รับผิดชอบต่อพฤติกรรมเหล่านั้น แต่ว่ากลับรู้สึกว่าคนอื่นจะต้องเข้าใจฉัน นี่คืออาการของการฉายภาพของตัวเองไปยังคนอื่น ฉายความไม่พอใจของตัวเองใส่คนอื่นเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นชั่วคราว โดยที่ไม่เคยสำรวจว่าแท้จริงแล้วปัญหาอยู่ที่ตรงไหนกันแน่ จุดเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในพฤติกรรมนี้ก็คือการไม่รู้จักตัวเอง เราอาจจะโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้สอนให้เรารู้จักความรู้สึกของตัวเองจริงๆ เราจึงจัดการกับมันโดยการโยนออกไปสู่โลกภายนอก หรือว่าโยนเข้าไปใส่คนอื่นนะครับ การจะหลุดจากวงจรนี้ได้ต้องเริ่มจากการยอมรับว่าอารมณ์ของเรานั้นไม่ควรจะเป็นภาระของคนอื่น และความเปลี่ยนแปลงภายในตัวเรานั้นต้องเริ่มจากความเข้าใจ ไม่ใช่การบังคับควบคุมคนรอบข้างนะครับ คำถามข้อที่ห้าคุณเชื่อหรือเปล่าว่าไม่มีใครดีเท่าคุณ ความคิดและนิสัยแบบนี้คือแบบที่เชื่อว่าไม่มีใครดีเท่าคุณนี่นะครับคือแก่นแท้ของพวก Narcissist หรือว่าคนหลงตัวเองแบบไม่ต้องอ้อมค้อมกันเลยนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ไม่เคยทำถึงมาตรฐานของคุณเลยเพราะเขาล้วนแต่ไม่เก่งพอไม่สวยพอไม่ดีพอไม่ฉลาดพอหรือแม้กระทั่งไม่เจ๋งเท่าคุณในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการเลือกกาแฟการแต่งตัวหรือว่าวิธีคิด นั่นคือจุดเริ่มต้นของหลุมดำแห่งความเหนือกว่าที่หลายคนตกลงไปโดยที่ไม่รู้ตัวและขึ้นมาไม่ได้นะครับ คนที่หลงตัวเองมักจะเชื่อว่าตัวเองคือคนที่เหนือกว่าคนทั่วไปและความน่ากลัวของมันก็คือพวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าความเชื่อนี้ไม่ได้ทำให้พวกเขามีความสุขขึ้นแต่ว่าในทางกลับกันมันทำให้พวกเขาโดดเดี่ยวและก็อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบแบบไม่มีวันจบเลยนะครับ จุดเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในความคิดนี้ก็คือกลัวว่าตัวเองจะไม่มีค่าคนที่รู้สึกว่าโลกต้องยอมรับในความพิเศษของพวกเขามักจะเป็นคนที่ในส่วนลึกที่สุดของจิตใจนั้นกลัวว่าตัวเองจะธรรมดาหรือว่าไม่น่าจดจำเกินไปนะครับ การสร้างภาพว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นคือเกราะกำบังตัวเองแต่ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นเกราะที่กันทั้งความสุขและความสัมพันธ์จริงๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คำถามข้อที่หก คุณพูดเยอะแต่ไม่เคยลงมือทำจริงใช่หรือเปล่า การคุยฟุ้งตลอดแต่ว่าไม่เคยลงมือทำจริงจังคือหนึ่งในลักษณะสำคัญของคนที่เป็นคนหลงตัวเองหรือว่า Narcissist นะครับ คุณเคยสัญญากับตัวเองไหมครับว่าจะเปลี่ยนจะเริ่มจะลุยแต่ว่าผ่านไปเป็นเดือนเป็นปีทุกอย่างก็ยังคงอยู่ที่เดิมคุณอาจจะบอกว่าคุณเก่งคุณเจ๋งคุณแน่แต่ว่าคุณกลับไม่เคยเริ่มลงมือทำจริงๆเลยและเมื่อมีใครเตือนหรือว่าถามคุณก็จะรีบหาข้อแก้ตัวว่าฉันยังไม่พร้อมหรือว่ารออีกหน่อยหรือว่ายังมีเวลาเยอะน่ะพฤติกรรมแบบนี้อาจจะดูเหมือนไม่มีอันตรายแต่ว่าลึกๆแล้วมันคือการสะสมภาพลวงของตัวตนนะครับ คนที่หลงตัวเองจะโฟกัสภาพที่คนอื่นเห็นมากกว่าการพัฒนาตัวเองจริงๆนะครับพวกเขาจะพูดถึงเป้าหมายพูดถึงความฝันแรงบันดาลใจได้อย่างน่าทึ่งแต่ถึงเวลาลงมือก็มักจะหลบเลี่ยงหรือว่าพยายามแสดงว่าแค่พูดก็พอแล้ว จุดเจ็บปวดที่แท้จริงก็คือพวกเขากลัวความล้มเหลวเพราะว่าถ้าลงมือทำจริงแล้วไม่ประสบความสำเร็จภาพของความยิ่งใหญ่ที่พวกเขาพยายามสร้างขึ้นก็จะพังทลายลงทันทีในสายตาของคนอื่นนะครับ วิธีเอาตัวรอดจึงกลายเป็นแค่พูดแต่ว่าไม่ลงมือทำแล้วก็หลอกตัวเองว่าฉันทำได้เพียงแค่ฉันยังไม่เริ่มแค่นั้นเองแต่ว่าปัญหาก็คือคุณพูดอย่างนี้วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าซ้ำๆเดิมๆแต่ไม่เคยได้ลงมือทำเลยนะครับ คำถามข้อที่เจ็ดคุณเอาแต่ค้นหาคนที่ดีกว่าคนรักหรือว่าคู่ครองปัจจุบันของคุณอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ นี่คือความเจ็บปวดลึกๆของคนที่ไม่เคยพอใจในความสัมพันธ์นะครับหากคุณมีแฟนมีคนรักมีคู่ชีวิตแต่ว่าในใจก็ยังคิดว่าฉันควรได้คนที่ดีกว่านี้ฉันคู่ควรกับใครที่ดีกว่านี้อะไรทำนองนี้นะครับ และวันหนึ่งคุณก็เริ่มเข้าแอบหาคู่หรือว่าเริ่มไถมือถือเพื่อที่จะมองหาใครบางคนที่ดูเจ๋งกว่าดูเข้ากับคุณได้มากกว่าเหมาะสมกับคุณมากกว่าหรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้น คุณอาจจะไม่ได้กำลังมองหาความรักนะครับถ้าแบบนี้แต่กำลังใช้คนอื่นมาเยียวยารูโหว่ของอัตตาหรือว่าอีโก้ของตัวเองเท่านั้นเองนะครับ นี่ไม่ใช่การแสวงหาความรักที่ดีขึ้นแต่ว่ามันคือการปฏิเสธความพอใจในตัวเอง คนที่หลงตัวเองมักจะไม่เคยรู้สึกว่าคนตรงหน้าของตัวเองนั้นดีพอเพราะว่าในใจลึกๆพวกเขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองนั้นมั่นคงพอพวกเขาต้องการหาคนมาเติมเต็มมาเสริมภาพลักษณ์และมาช่วยสะท้อนว่าฉันมีค่ามากกว่าความรักที่ทั้งสองฝ่ายเท่าเทียมกันนะครับความสัมพันธ์แบบนี้จึงมักจะไม่ค่อยยั่งยืนและก็จบลงด้วยความเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายเสมอ สิ่งที่คุณต้องถามก็คือคุณต้องการความรักหรือแค่ต้องการใครสักคนมายืนยันว่าคุณเป็นคนพิเศษ คำถามที่จะบอกว่าคุณเป็นคนหลงตัวเองหรือเปล่าข้อที่แปดก็คือเวลาทะเลาะกันคุณยอมขอโทษแค่เพื่อให้เรื่องจบแล้วโยนความผิดให้คนอื่นเสมอหรือไม่ นี่คือจุดแตกต่างระหว่างคนที่อยากเข้าใจกันกับคนที่อยากแค่เอาชนะ ในความขัดแย้งคนที่มีแนวโน้มหลงตัวเองจะใช้คำว่าขอโทษไม่ใช่เพื่อที่จะเยียวยาสถานการณ์หรือว่าเยียวยาใครสักคนแต่เพื่อให้เรื่องมันจบไปเพื่อให้ตัวเองกลับมาอยู่เหนือกว่าอีกครั้งคำว่าขอโทษจึงไม่ใช่การรับผิดแต่ว่าเป็นเครื่องมือในการควบคุมสถานการณ์และบางคนอาจจะเลือกที่จะโกหกบิดเบือนหรือว่าใช้เทคนิคทางจิตวิทยาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็นนะครับพฤติกรรมแบบนี้จะทำลายความสัมพันธ์อย่างร้ายแรงเพราะว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยแต่ว่ามันจะสอนให้คนรอบข้างไม่ไว้ใจนะครับ จุดเจ็บปวดที่แท้จริงของคนประเภทนี้ก็คือกลัวถูกมองว่าอ่อนแอเท่านั้นเองครับการยอมรับว่าผิดดูเหมือนเป็นการเสียศักดิ์ศรีสำหรับคนบางคนแต่ว่าในความสัมพันธ์การขอโทษจากใจจริงมันจะเป็นการแสดงพลังภายในที่แท้จริงนะครับ ถ้าคุณเคยใช้คำขอโทษเป็นเกราะกำบังไม่ใช่เป็นสะพานเชื่อมจิตใจก็ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องถามตัวเองว่าคุณอยากมีความเข้าใจหรือว่าอยากได้แค่ชัยชนะ คำถามข้อที่เก้าการโกหกคือวิธีที่คุณใช้จัดการกับทุกสถานการณ์ใช่หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องกลางๆหรือว่าเรื่องใหญ่คุณเลือกที่จะโกหกไว้ก่อน สำหรับบางคนการโกหกไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรือว่าผิดจริยธรรมเสมอไปแต่ว่ากลายเป็นทางลัดที่พวกเขาคิดว่ามันใช้ได้กับทุกสถานการณ์ ถ้าคุณรู้สึกว่าการพูดความจริงมันช้ามันยุ่งยากหรือว่ามันเปิดเผยตัวตนที่คุณไม่อยากให้ใครรู้การโกหกก็จะกลายเป็นเสื้อคลุมที่คุณใส่ทุกวันโดยที่คุณไม่รู้ตัว คนที่มีแนวโน้มจะเป็นคนหลงตัวเองมักจะมองว่าความจริงเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมไว้ไม่ใช่สิ่งที่เราควรเปิดเผยให้คนอื่นรู้พวกเขาจะใช้คำพูดเพื่อต่อรองสร้างภาพหรือว่าปกปิดไม่ใช่เพื่อเชื่อมโยงกับจิตใจของผู้คนหรือว่าสร้างความไว้ใจนะครับ จุดเจ็บปวดที่ลึกที่สุดก็คือพวกเขากลัวถูกตัดสินพวกเขาเชื่อว่าถ้าคนอื่นรู้ความจริงคนอื่นก็จะไม่รักไม่เคารพหรือว่าไม่ยอมรับ แต่ในความเป็นจริงนะครับการโกหกบ่อยๆจะไม่เพียงทำให้คนรอบตัวหมดความเชื่อใจแต่คุณเองก็จะเริ่มหลงลืมคำว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณว่าเป็นใครนะครับ คำถามข้อที่สิบ คุณเชื่อหรือไม่ว่าถ้าไม่มีคุณคนอื่นจะอยู่ไม่ได้ นี่คือมายาคติแห่งพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ในใจของหลายคนโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคือเบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นทุกคน คุณคือคนที่คนอื่นควรขอบคุณเสมอคุณคือเหตุผลที่พวกเขายังยิ้มได้ยังมีชีวิตอยู่ยังไปต่อได้ยังทำงานได้ยังก้าวหน้าฟังดูเหมือนคุณมีความสำคัญมากแต่ว่าความจริงก็คือคุณอาจจะกำลังใช้ความดีของคุณเป็นเครื่องมือควบคุมคนอื่นนะครับ พฤติกรรมนี้เกิดจากความรู้สึกต้องการจะเหนือกว่า และก็ต้องการให้คนอื่นยึดติดกับคุณ ไม่ใช่เพราะว่าคุณอยากช่วยพวกเขาจริงๆ แต่ว่าเพราะคุณกลัวว่าถ้าคุณไม่มีประโยชน์คนอื่นก็จะไม่เลือกคุณนะครับ จุดเจ็บปวดก็คือความกลัวว่าจะไม่มีใครเห็นคุณค่า ถ้าไม่ใช่เพราะคุณให้บางสิ่งบางอย่างกับเขา แต่ว่าความรักและความสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้นไม่ควรอยู่บนพื้นฐานของหนี้บุญคุณหรือว่าการควบคุมนะครับ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นอยู่กับคุณ เพราะเขาเลือกไม่ใช่ติดหนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยมือจากบทบาทของพระเจ้า กลับมาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่พร้อมจะรัก โดยไม่ต้องเป็นคนที่สำคัญที่สุดเสมอไปนะครับ คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ อี พี ที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ไปอ่านนะครับ เพื่อช่วยให้เข้าใจลึกซึ้งมากกว่าการฟังเพียงอย่างเดียว คุณก็สามารถที่จะขอไฟล์ พี ดี เอฟ เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ และท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่องนี้ แต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็สามารถกดได้ตอนนี้เลยนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด คุณรู้สึกดีเวลาทำให้คนอื่นต่ำลงใช่ไหม นี่คือความสุขแบบย้อนแย้งที่มาพร้อมกับความรู้สึกเหนือกว่า การได้แซะ การได้แขวะ การได้พูดกระแทกแดกดันเล็กๆน้อยๆ อาจจะฟังดูเหมือนเรื่องเล่นๆ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกพอใจเวลาที่อีกฝ่ายสะดุดหรือว่าเสียศูนย์จากคำพูดของคุณ แม้มันจะทำให้พวกเขาเจ็บ นี่คือสัญญาณของความไม่มั่นคงในตัวเองที่ถูกเปลี่ยนเป็นอำนาจปลอมๆที่คุณใช้ควบคุมคนอื่นผ่านคำพูดนะครับ จุดเจ็บปวดก็คือคุณรู้สึกด้อยในบางมุม จึงต้องทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยกว่าคุณ เป็นการชดเชยที่ผิดพลาด เพราะว่าความรู้สึกเหนือกว่าที่ได้มาจากการเหยียบคนอื่น จะไม่มีวันทำให้คุณรู้สึกมั่นใจได้จริงนะครับ คนที่มั่นคงจริงๆ ไม่จำเป็นต้องลดค่าของคนอื่นเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเลยนะครับ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าการเอาชนะคนอื่นด้วยคำพูดสำคัญกว่าการรักษาหัวใจของใครบางคน คุณอาจจะต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณแสวงหาคืออำนาจหรือว่าความรักนะครับ ข้อ สิบสอง คุณเข้าไปสร้างความไว้ใจแล้วทุบมันทิ้งอย่างเลือดเย็นใช่หรือไม่ นี่คือบทสุดท้ายของพฤติกรรมหลงตัวเองแบบรุนแรงที่มีทั้งการวางแผนหลอกล่อและก็ทำลาย ถ้าคุณรู้สึกพอใจเวลาที่คนไว้ใจคุณสุดหัวใจและคุณหักหลังพวกเขาหรือว่าถอนตัวออกมาอย่างกระทันหันเพียงเพื่อดูเขาล้มลง นี่ไม่ใช่แค่พฤติกรรมของคนหลงตัวเองนะครับ แต่ว่ามันอาจจะลึกไปถึงลักษณะของพฤติกรรมต่อต้านสังคมเลยนะครับ จุดเจ็บปวดก็คือคุณอาจจะเคยถูกทรยศมาก่อนจนเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีใครจริงใจกับคุณ คุณจึงเลือกที่จะลงมือก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นฝ่ายเจ็บ นี่คือวงจรที่อันตรายเป็นวงจรอุบาทนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณทำแบบนี้ คุณไม่ได้แค่ทำลายจิตใจของคนอื่น แต่ว่าคุณกำลังทำลายความสามารถของตัวเองในการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับคนอื่นด้วย คำถามก็คือ คุณอยากเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าไว้ใจ หรือว่าอยากเป็นคนที่ใครก็รู้ว่าพึ่งพาได้ ความไว้วางใจคือสิ่งเดียวที่ต้องใช้เวลาและความจริงใจในการสร้าง แต่สามารถถูกทำลายได้ในพริบตาเลยนะครับ คำถามข้อ สิบสาม คุณเก็บบางคนไว้ในชีวิตแค่เพราะเผื่อวันหนึ่งจะได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหม ถ้าคุณมีรายชื่อคนในชีวิตที่คุณไม่ได้สนิทหรือว่าแคร์จริงๆแต่คุณไม่เคยปล่อยพวกเขาไปเพราะว่าลึกๆแล้วคุณคิดว่าอาจจะมีประโยชน์ในวันหน้านั่นคือพฤติกรรมของคนที่มองความสัมพันธ์เป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นความผูกพันนะครับ การเก็บคนไว้เป็นตัวเลือกเป็นตัวสำรองหรือว่าเป็นแหล่งผลประโยชน์แสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์ทางอารมณ์คุณอาจจะไม่ตั้งใจทำร้ายแต่การไม่กล้าปล่อยมือจากคนที่คุณไม่ได้ให้ความหมายอย่างแท้จริงกลับทำร้ายพวกเขาอย่างเงียบๆจุดเจ็บปวดก็คือความกลัวว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างคุณถ้าวันหนึ่งคุณไม่แข็งแรงหรือว่าไม่แข็งแกร่งพอคุณจึงเก็บคนเหล่านี้ไว้เป็นเครือข่ายแห่งความปลอดภัยที่สร้างไว้เพื่อเอื้อประโยชน์ให้คุณไม่ใช่ความรักคำถามที่คุณควรถามตัวเองก็คือคุณอยากให้ใครเก็บคุณไว้แบบนั้นบ้างหรือเปล่า คำถามข้อ สิบสี่ คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์แบบเลิกกันกลับมาคืนดีแล้วก็เลิกกันอีกซ้ำไปซ้ำมาหรือเปล่า วงจรที่เริ่มจากความรักล้มเหลวกลับมาหากันแล้วก็จบลงแบบเดิมอีกคือกับดักทางอารมณ์ที่เจ็บที่สุดแล้วก็ในหลายกรณีมันเกิดจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมรับความจริงที่ว่าความรักนั้นมีปัญหา ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ดึงอีกฝ่ายกลับเข้ามาแล้วทิ้งเขาอีกอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้รักพวกเขาแต่รักความรู้สึกที่เขาทำให้คุณรู้สึกมีอำนาจหรือบางทีคุณอาจจะกลัวการสูญเสียจึงดึงเขากลับมาแต่เมื่อความสัมพันธ์เริ่มมั่นคงอีกครั้งหนึ่งคุณก็เบื่อแล้วก็ทำลายมันไปอีก จุดเจ็บปวดก็คือการไม่เข้าใจตัวเองว่าต้องการอะไรจากความสัมพันธ์กันแน่และถ้าคุณไม่กล้าซื่อสัตย์กับความรู้สึกนี้คุณจะติดอยู่ในลูปของความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันจบแต่เต็มไปด้วยความปวดร้าวทั้งคุณเองและอีกฝ่าย คำถามข้อ สิบห้า คุณเป็นคนตรงไปตรงมาจริงๆไหม นี่เป็นคำถามที่เรียบง่ายแต่ว่าทรงพลังที่สุดและอาจจะยากที่สุดที่จะตอบอย่างซื่อสัตย์เพราะว่าความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่เรื่องของการไม่โกหกคนอื่นเท่านั้นนะครับแต่มันคือการไม่โกหกตัวเองด้วย คุณเคยไหมครับที่บอกว่าฉันโอเคทั้งๆที่ในใจคุณรู้สึกไม่โอเคเลยคุณเคยไหมครับที่ทำเหมือนไม่รู้ทั้งๆที่คุณรู้อยู่เต็มอกคุณเคยไหมที่ปฏิเสธความรู้สึกจริงๆของตัวเองเพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์ภายนอกเอาไว้ พวก Narcissist หรือว่าคนหลงตัวเองไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยความหยิ่งผยองเสมอไป บางครั้งมันก็แฝงมาในรูปแบบของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดูน่าชื่นชมจนลืมความจริงในหัวใจไปนะครับจุดเจ็บปวดของเรื่องนี้ก็คือความกลัวว่าถ้าคนอื่นเห็นตัวตนที่แท้จริงก็จะไม่มีใครรัก แต่สิ่งที่คนที่รักคุณต้องการไม่ใช่เวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบของคุณนะครับพวกเขาแค่อยากเห็นตัวตนของคุณจริงๆเท่านั้น คำถามข้อที่สิบหกคุณโทษคนอื่นเสมอใช่ไหมกับทุกอย่างที่ผิดพลาดในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องในครอบครัวคุณมักจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมหรือว่าคนอื่นทำให้ฉันเป็นแบบนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าปัญหาของคุณเกิดจากเจ้านายไม่เข้าใจเกิดจากเพื่อนทรยศหักหลังเกิดจากคู่รักของคุณไม่แคร์คุณหรือว่าเกิดจากครอบครัวไม่สนับสนุนและคุณก็เชื่อว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไปชีวิตคุณก็คงจะดีกว่านี้แน่ๆแต่ว่านี่คือกับดักของการไม่รับผิดชอบชีวิตของตัวเองนะครับ คนที่มีลักษณะหลงตัวเองมักจะสร้างการบรรยายหรือว่าเรื่องเล่าในหัวของตัวเองว่าฉันคือนักสู้ที่ถูกกระทำซึ่งทำให้พวกเขาไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ต้องรับผิดชอบและยังคงรู้สึกดีได้ในฐานะเป็นเหยื่อนะครับ จุดเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ก็คือพวกเขากลัวความล้มเหลวจะสะท้อนว่าตัวเองนั้นไร้ค่าเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดมันต้องเป็นความผิดพลาดของคนอื่นไม่ใช่ของคุณ แต่ในความเป็นจริงนะครับการยอมรับว่าฉันอาจจะมีส่วนผิดมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเพราะว่าเมื่อคุณรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ก็ไม่มีใครทำอะไรกับคุณได้อีก คำถามข้อที่สิบเจ็ดคุณสามารถสะท้อนตัวเองและรับผิดชอบต่อคำพูดหรือการกระทำของตัวเองได้ไหม คำถามนี้อาจจะดูธรรมดาแต่ว่าเป็นคำถามที่ชัดเหมือนกระจกบานใหญ่เป็นเหมือนภาพถ่ายที่ไม่ใส่ฟิลเตอร์ไม่แต่งแสงและไม่ใส่โหมด beauty นะครับ การสะท้อนตัวเองคือทักษะที่ทรงพลังที่สุดของคนที่เติบโตทางจิตใจแล้วนะครับมันไม่ใช่การลงโทษตัวเองแต่มันคือการกล้าหันกลับมาดูว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดมันส่งผลต่อใครบางคนมันเกิดจากอะไรและเราต้องรับผิดชอบอะไรบ้างพวก Narcissist หรือว่าคนหลงตัวเองมักจะหลีกเลี่ยงสิ่งนี้นะครับเพราะว่าการยอมรับว่าตัวเองผิดมันก็เท่ากับทำลายภาพลักษณ์ที่พวกเขากำลังพยายามสร้างมาทั้งชีวิตจุดเจ็บปวดก็คือพวกเขากลัวถูกมองว่าไม่สมบูรณ์ แต่ว่าการเติบโตไม่เคยเกิดขึ้นจากความสมบูรณ์แบบนะครับมันเกิดขึ้นจากการล้มและกล้ายอมรับว่าฉันต้องเรียนรู้และก้าวต่อไปข้างหน้า คำถามง่ายๆที่อยากให้คุณถามตัวเองเสมอก็คือสิ่งที่ฉันทำมันสะท้อนตัวตนแบบไหนและฉันอยากเป็นคนแบบนั้นจริงๆไหม คำถามข้อที่สิบแปดคุณเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในโลกมีเจตนาร้ายและคุณเลยต้องป้องกันตัวเองด้วยการเป็นคนก้าวร้าวหรือว่าหยาบคายใส่ทุกคน ถ้าคุณคิดว่าไม่มีใครจริงใจและทุกคนก็หวังผลประโยชน์จากคุณทั้งนั้นนั่นคือกำแพงที่คุณสร้างขึ้นจากความกลัวไม่ใช่จากความจริง คนที่เชื่อว่าคนอื่นทุกคนไม่ดีมักจะเคยถูกทำร้ายอย่างรุนแรงในอดีต จนพัฒนาไปเป็นกลไกป้องกันตัวที่ต้องร้ายใส่คนอื่นก่อนเพื่อไม่ให้เขามาทำร้ายเราจุดเจ็บปวดที่ลึกที่สุดก็คือคุณอยากเป็นคนที่รักแต่ว่าคุณกลัวถูกทิ้งคุณจึงเลือกที่จะทำตัวไม่น่ารักเพื่อที่จะทดสอบว่าใครจะยังอยู่กับคุณเมื่อคุณไม่น่ารักแต่ว่านี่คือเรื่องเศร้าเพราะว่าคนที่อยากเข้าใกล้คุณจะไม่มีวันมีโอกาสได้รู้จักหัวใจของคุณเลยคุณจะกลายเป็นนักรบในสนามรบที่ไม่มีศัตรูและทำร้ายตัวเองมากกว่าที่คุณรู้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะถามตัวเองว่าฉันแค่ป้องกันตัวหรือว่าฉันกำลังปิดโอกาสทุกอย่างในชีวิต คำถามข้อที่สิบเก้าคุณมีทัศนคติแบบฉันเจ๋งสุดฉันแน่สุดอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้สำเร็จแต่ว่าถ้าความสำเร็จเหล่านั้นกลายเป็นเวทีที่คุณขึ้นไปยืนแล้วก็พูดถึงตัวเองซ้ำๆโดยที่คุณไม่ฟังใครไม่เห็นหัวของใครไม่ชื่นชมใครมันอาจจะไม่ใช่ความภาคภูมิใจอีกต่อไปแต่มันคืออัตตาหรือว่าอีโก้ที่มันควบคุมชีวิตของคุณทั้งชีวิตเลยนะครับ คนที่มีลักษณะเป็นคนหลงตัวเองมักจะใช้ประวัติส่วนตัวความสำเร็จที่ทำมาได้หรือว่าเรื่องราวแบบสุดยอดของตัวเองเป็นเครื่องมือในการบอกคนอื่นว่าฉันดีกว่าพวกคุณอย่ามากล้าตัดสินฉันนะ จุดเจ็บปวดที่อยู่ลึกๆก็คือพวกเขากลัวว่าถ้าไม่มีผลงานไม่มีความสามารถฉันก็เป็นคนไม่มีค่าพวกเขาจึงต้องพูดต้องโชว์ต้องโอ้อวดต้องย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าสุดท้ายความสำเร็จที่ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมันก็จะกลายเป็นความโดดเด่นที่เดียวดายไม่มีใครอยากอยู่ใกล้แม้คุณจะเก่งแค่ไหน คำถามสำคัญก็คือคุณอยากเป็นที่จดจำหรือว่าอยากเป็นที่รัก คำถามข้อ ยี่สิบ คุณมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดแต่ว่าพยายามปิดบังหรือว่าโยนความผิดให้คนอื่นอยู่หรือเปล่า นี่อาจจะเป็นคำถามที่หนักที่สุดเพราะว่ามันจะไปแตะทั้งพฤติกรรมการหลอกตัวเองและการทำร้ายคนรอบข้างแบบเงียบๆคนจำนวนมากมีปัญหากับแอลกอฮอล์กับยาเสพติดหรือว่าพฤติกรรมเสพติดบางอย่างอย่างเช่นการพนันโซเชียลมีเดียอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าแทนที่จะยอมรับและขอความช่วยเหลือพวกเขาเลือกที่จะแกล้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าแย่ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาก็ไปโยนความผิดให้คนอื่นเช่นฉันต้องกินเยอะเพราะว่าเธอทำให้ฉันเครียดหรือว่าฉันแค่พักผ่อนฉันไม่ได้เสพติดการนอนหลับหรือว่าฉันควบคุมได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ จุดเจ็บปวดที่แท้จริงก็คือคุณรู้ว่าคุณมีปัญหาแต่คุณกลัวว่าถ้าคุณยอมรับคนอื่นก็จะมองว่าคุณอ่อนแอ แต่การยอมรับว่าคุณต้องการความช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าคุณพ่ายแพ้นะครับมันแปลว่าคุณกล้าพอที่จะรักษาเยียวยาตัวเองนะครับไม่มีใครสมบูรณ์แบบและไม่มีใครควรอยู่คนเดียวกับปัญหาแบบนี้ถ้าคุณกำลังต่อสู้กับมันอยู่โปรดรู้ไว้ว่าการขอความช่วยเหลือคือการแสดงความเข้มแข็งไม่ใช่การแสดงความล้มเหลวนะครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับยี่สิบคำถามที่เปิดโปงตัวตนของคุณว่าคุณเป็นคนหลงตัวเองหรือว่าเป็น Narcissist หรือไม่ หนึ่ง คุณรู้สึกเห็นใจคนอื่นจริงๆไหมหรือว่าแค่แกล้งเข้าใจเท่านั้น สอง คุณพูดนินทาลับหลังเขาแรงๆแต่ว่าต่อหน้ากลับยิ้มหวานใช่ไหม สาม เวลาใครมีข่าวดีคุณต้องพูดแซะเบาๆให้เขารู้สึกแย่ลงไหม สี่ อารมณ์คุณเปลี่ยนตลอดโดยไม่มีเหตุผลแล้วก็โยนมันใส่คนรอบข้างหรือเปล่า ห้า คุณเชื่อจริงๆว่าไม่มีใครดีเท่าคุณหรือเปล่า หก คุณพูดแต่เรื่องใหญ่โตแต่ว่าไม่เคยลงมือทำใช่ไหม เจ็ด คุณอยู่กับแฟนหรือว่าคนรักหรือว่าคู่ครองแต่ว่าในใจก็ยังมองหาคนที่ดีกว่าอยู่เสมอใช่หรือไม่ แปด คุณขอโทษแค่เพื่อให้เรื่องจบไม่ใช่เพราะรู้สึกผิดจริงๆใช่หรือไม่ เก้า เรื่องเล็กเรื่องใหญ่คุณก็โกหกไว้ก่อนใช้คำโกหกเป็นนิสัยใช่หรือไม่ สิบ คุณคิดว่าผู้คนควรขอบคุณคุณตลอดเวลาเพราะว่าถ้าไม่มีคุณพวกเขาก็จะพากันไม่รอดใช่หรือไม่ สิบเอ็ด คุณเคยรู้สึกดีเวลาทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ลงใช่หรือไม่ สิบสอง คุณสร้างความไว้ใจแล้วคุณทำลายมันด้วยมือของคุณเองหรือเปล่า สิบสาม คุณเก็บคนบางคนไว้ในชีวิตแค่เพราะว่าเผื่อใช้ประโยชน์ในอนาคตใช่หรือไม่ สิบสี่ ความสัมพันธ์ของคุณวนลูปเดิมๆเลิกคืนดีเลิกใช่หรือไม่ สิบห้า คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆหรือว่าแค่คิดว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้น สิบหก ทุกครั้งที่มีปัญหาคุณมักจะโทษคนอื่นก่อนเสมอ สิบเจ็ด คุณกล้ารับผิดชอบคำพูดและการกระทำของตัวเองไหม สิบแปด คุณมองว่าคนอื่นร้ายก็เลยป้องกันตัวเองด้วยความร้ายกว่าใช่หรือไม่ สิบเก้า คุณชอบพูดถึงตัวเองว่าฉันเคยทำได้ฉันเคยได้ฉันเก่งสุดฉันเจ๋งสุดเสมอหรือไม่ ยี่สิบ คุณมีปัญหากับแอลกอฮอล์ยาเสพติดหรือพฤติกรรมเสพติดแต่ว่าคุณปกปิดและก็โยนความผิดให้คนอื่นหรือไม่ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกสะเทือนเข้าไปในใจนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงกล้ายอมรับความจริงคือก้าวแรกของคนที่อยากจะเติบโตนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับถ้าคุณมีประสบการณ์ที่อยากจะร่วมแบ่งปันความคิดเห็นก็สามารถที่จะเขียนลงได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังคลิปจาก Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะส่งต่อพลังบวกความคิดดีๆแล้วก็แรงบันดาลใจในการทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ นอกจากการฟังเนื้อหาในคลิปวิดีโอแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านผมก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับคนที่รักการอ่านเหมือนกับที่ผมเองเป็นคนที่รักการอ่านมาตลอดชีวิตและช่องนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าจุดเริ่มต้นในการเป็นคนรักการอ่านนะครับ คุณทราบอยู่ดีแล้วครับว่าการอ่านคือการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเมื่อคุณอ่านคุณได้คิดลึกตกผลึกได้ง่ายกว่าการฟังนะครับคุณจะได้เชื่อมโยงกับความคิดได้หลากหลายขึ้นสมองจะทำงานเป็นระบบมากขึ้นและที่สำคัญคุณจะซึมซับความรู้ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบและเวลาของคุณเองนะครับทุกคลิปวิดีโอในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับซึ่งตอนนี้มีมากกว่า หกร้อยสี่สิบ อี พี แล้วนะครับผมใช้เวลาในการเขียนสคริปต์บรรจงค้นคว้ารวบรวมคัดเลือกเนื้อหาวิเคราะห์ขยายความสรุปและก็เรียบเรียงความคิดออกมาอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ทุกคลิปมีบันทึกเอาไว้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่อ่านง่ายสบายตาเปิดอ่านได้จากทุกอุปกรณ์นะครับไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คือไฟล์ชนิดเดียวกับ Ebook ประเภทหนึ่งนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเนื้อหาที่ดีและก็ทรงคุณค่านั้นไม่ควรผ่านไปแค่ทางการฟังเท่านั้นแต่ควรถูกบันทึกไว้เป็นความรู้ที่คุณสามารถหยิบมาอ่านได้เสมอทวนซ้ำได้ทันที และการพัฒนาตัวเองนั้นต้องทำต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานและก็ทำซ้ำๆอยู่เสมอนะครับผมได้เปิดพื้นที่พิเศษสำหรับคนที่เป็นคนรักการอ่านตัวจริงนะครับให้คุณสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับคุณจะได้อ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ของทุกบทความสคริปต์ของทุก อี พี ที่ผมนำมาทำเป็นคลิปในช่องนี้นะครับทั้ง อี พี ปกติ อี พี ที่เป็นสรุปหนังสือแล้วก็ อี พี ที่เป็น Ebook ครบถ้วนทุก อี พี ของช่องนี้เลยนะครับในราคาเพียงปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับเนื้อหาทรงคุณค่าที่คัดเลือกมาอย่างดีคุณจะได้อ่านทั้งหมดย้อนหลังตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งเป็นต้นมาเรื่องละไม่ถึงสามบาทนะครับและที่สำคัญก็คือจะเพิ่ม อี พี ใหม่ที่จะลงต่อไปข้างหน้าอีกหนึ่งปีนับจากวันที่คุณสมัครให้ด้วยนะครับจะเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ละปีซึ่งจะทำปีละไม่ต่ำกว่าสองร้อย อี พี นะครับซึ่งจะอัปเดตไฟล์ พี ดี เอฟ ให้คุณหลังจากที่ลงคลิปแต่ละตอนประมาณสิบวันนะครับอันนี้จะสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกรายปีก็จะได้อ่าน อี พี ที่เป็น Ebook ของผมซึ่งมีหลายเล่มนะครับที่มีขายอยู่ในร้าน Ebook ต่างๆหลายร้านซึ่งเฉพาะราคาค่า Ebook แต่ละเล่มก็เกินราคาค่าสมาชิกไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยแพ็กเกจสมาชิกรายปีคุณจะได้อ่านหมดทุกเล่มพร้อมกับ อี พี อื่นๆอีกหลายร้อย อี พี นะครับ คุณจะมีบทความและก็ Ebook ที่คัดสรรเนื้อหาไว้อย่างดีเอาไว้ทบทวน ซึมซับ และก็นำไปต่อยอดชีวิตของตัวเองได้ทุกเมื่อนะครับ และพิเศษสุดนะครับในช่วงนี้สำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนที่สมัครอ่านบทความสคริปต์แบบรายปีนะครับ ผมจะขอมอบหนังสือ As a Man Thinketh มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม หนังสืออมตะที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อน แล้วก็มียอดจำหน่ายทั่วโลกมาแล้วไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านเล่ม เป็นคัมภีร์ต้นแบบของหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ เป็นฉบับที่ผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ เป็นผู้แปลแล้วก็เรียบเรียงด้วยตัวเองนะครับ จัดพิมพ์เป็นหนังสือเล่มมอบให้คุณฟรีหนึ่งเล่มส่งถึงบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ การอ่านคือการฝึกสมองให้เฉียบคม การอ่านคือการต่อยอดความรู้ที่คุณจะฟัง แล้วก็ไปทบทวนได้อย่างลึกซึ้ง และทุกไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมจัดทำก็คือความรู้ที่คุณลงทุนเก็บสะสมไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ติดต่อสมัครสมาชิกรายปีนะครับ ได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ หรือว่าแอดไลน์สอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at unlimited mindset หรือว่าจาก คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดให้เราได้เติบโต และก็ส่งมอบสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ